เราก็เลยเตรียมพร้อม
อืม
เพราะว่าถ้าเราพร้อมก่อน เราก็มีโอกาสมากกว่า
อืม
ลูกค้าก็วิ่งมาหาเรามากกว่า เริ่มก่อนก็ได้เปรียบนะฮะ
อืม ค่ะ อืม นะคะ คุณเคสขาจริงๆแล้วเรื่องเรื่องการบินเนี่ยมันก็ไกลตัวนะเออแต่ว่ามันเอามาอยู่ในงานเอ็กซ์โปครั้งนี้เนี่ยได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ คือนี้บทบาทของกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยเรามีหน้าที่ส่งเสริมทั้งการส่งออกสินค้าไทยออกไปนะคะทีนี้ในเรื่องของบริการเนี่ยเราก็ส่งเสริมด้วยแต่บริการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการไปดึงคนมาใช้บริการในประเทศไทยนะคะทีนี้อย่างธุรกิจการสอนนักบินหรือแม้กระทั่งลูกเรือเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นักบินอืม ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าคือถ้ามองในอาเซียนของเราเนี่ยเราเคลมได้เลยว่าการบินไทยของเรานั้นที่สุดอยู่แล้วนะคะเพราะเราสะสมประสบการณ์ต่างๆมามากมายนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณก๊อฟจะสังเกตว่าตอนนี้ธุรกิจการบินโดยเฉพาะยิ่งสายการบิน
อืม อืม
low cost เนี่ย
ค่ะ
กำลังเปิดกันเพิ่มมากขึ้น
อืม
บริษัทพวกนี้ค่ะเขาจะมีข้อจำกัดไอ้จะให้เขาไปตั้ง training center เองเนี่ยมันมันคงไม่ไหวนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ low cost ไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้กรมส่งเสริมการส่งออกก็เห็นเห็นเห็นโอกาสทางการตลาดนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สนับสนุนบริษัทของคนไทยเนี่ยนะคะเพื่อให้รับงาน
เออไม่ไหวเออใช่ค่ะอืม อืม ค่ะ
training ในต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโปรแกรมที่จะช่วยเสริมมากมายนะคะไม่ว่าในเรื่องของการส่ง
อืม
message ผ่านทูตพาณิชย์ของเราที่มีอยู่
ค่ะ
หกสิบ สำนักงานทั่วโลกนะคะแล้วก็ช่วยทำกิจกรรม
อืม
business matching นะคะให้กับสายการบินอื่นๆเนี่ยได้รู้จักกับสายการบินไทยได้รู้จักกับ training center ของการบินไทยอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
อืม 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 แสดงว่าก็ช่วยส่งเสริม
ค่ะ
ค่ะ
หรือหรืออย่างหรืออย่างวันงานเนี่ยวันที่
อืมนั่น
สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยดิฉันได้เชิญนักข่าวจากประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งก็จะมีจีนกับเวียดนามซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเทศเป้าหมายเหมือนกันนะคะที่เขาสนใจอยากจะส่งคนมา
ค่ะ อืม
train ที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพานักข่าวกลุ่มนี้ค่ะไปดูงานเลยเขาจะได้เกิดความประทับใจเข้าใจระบบแล้วก็กลับไปเขียนข่าวให้เรา
ค่ะ อืม อืมงั้นแสดงว่าแสดงว่าทางทางสถาบันก็มองถึงกลุ่มนักเรียนที่ไม่ใช่คนไทยด้วย เป็นนักเรียนต่าง
ค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วนะครับต้องต้องเรียนให้ทราบว่ากลุ่มเป้าหมายหลักของเราจริงๆเนี่ย
ชาติด้วย ค่ะ
คือนักเรียนต่างประเทศ
อ๋
อืม
เพราะเราต้องการนำเงินเข้าประเทศนะครับ
อ
ค่ะ
อีกอย่างคือสินค้าของเราเนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราขายเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงมาก
อืม
นะฮะแล้วก็ธุรกิจการบินในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณยังไม่มี demand ยังไม่มีความต้องการนักบินมาก
อืม
มากขนาดประเทศที่ครูเคสพูดมาเมื่อกี้อย่างเช่น
ค่ะ
ค่ะ
จีนหรืออินเดียเนี่ย
ค่ะ
จีนเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยขาดนักบินอยู่ปีละประมาณ สองพัน คน
ค่ะ
อืม
ถ้าได้ดูข่าวเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วประธานาธิบดีจีนไป witness การเซ็น
อืม
ค่ะ
สัญญา
อืม
เรื่องการซื้อขายเครื่องบินกับเรื่องการซื้อขายเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
เขาสั่งซื้อเครื่องบินอีกหนึ่งร้อยห้าสิบลำ
อืม
นะฮะ
อืม
ลำหนึ่งเนี่ยใช้นักบินประมาณ สิบสองถึงสิบแปด คน
อืม
ก็หมายความว่าเขาต้องใช้นักบินเพิ่มอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ พันคน แล้วปีหนึ่งเขาผลิตได้อย่างมากไม่เกิน สี่ร้อย คน
อ
เขาจะไปที่ไหนล่ะค
อืม
ืม
รับ ถ้าเขาไม่ไปสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ไม่ไปอังกฤษ ไม่ไปออสเตรเลีย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมาไทย
ใช
อืมแต่เราจะสื่อ่สารยังไงให้เขามั่นใจว่ามาเรียนที่ไทยเถอะอืม
นะฮะ นี่แหละครับคือวิธีก็ต้องรบกวนให้ ดี อี พี กรมส่งเสริมการส่งออกช่วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เป็นผู้สื่อสารให้
เรา นะครับ
ใช่ค่ะ
เอออย่างที่เชิญนักข่าวมานี้ใช่ไหม
ทีนี้ ที่ถามผม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ว่าแล้วมาเกี่ยวอะไรกับ ที ไอ อี อี ได้
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยบริษัทการบินไทยต้องบอกว่า Thai Flight Training Academy หรือว่าสถาบันฝึกอบรมด้านการบินเนี่ย
อืม
ค่ะ
ทำความร่วมมือกับทาง เอ แบค กับ
อืม
อืม
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
อืม
เราเปิดคอร์สที่เรียน สี่ ปี
โอ
กับ้เอ แบคนะฮะ
อ๋อ
จบจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบคเนี่ยจบแล้วได้ปริญญาตรี
ค่ะ อืม
สาขาวิศวกรรมศาสตร์การบิน
ค่ะ
อืม
พร้อมกับใบขับขี่เครื่องบินหนึ่งใบ
อื
ภายใน สี่ ปีนะฮะ
มค่ะ
กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตทำเกี่ยวกับปริญญาตรีสาขาศิลปศาสตร์เรื่อง
อืม
Airline Business นะฮะ
อืม
อืม
จบออกมาแล้วจะพ่วงไปด้วย Cabin Crew Certificate อีกหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ใบ
อ๋อตรงนี้แล้วแหมนักเรียนอยากกลับไปไปเรียนละอยากกลับไปเรียน <laughs> ใฝ่ฝันเลยค่ะนักเรียนจะมีต้องมีคุณสมบัติอะไรไหมคะก่อนที่เข้าเรียนหลักสูตรที่ว่านี้
เอ่อ มีนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็สำหรับนักบินนะครับอันดับแรกก็คือสภาพร่างกายนะครับความสูงอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ อืม
หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ค่ะ
อืม
นะครับ ถ้าเป็นทั่วๆไปแล้วเนี่ยทางองค์องค์กรการบินระหว่างประเทศเนี่ยกำหนดว่าความรู้ต้องไม่ต่ำกว่ามัธยมปลายหรือมัธยมศึกษา
อืม
ชั้นปีที่หกหรือเทียบเท่านะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีสายตาปกติไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นอันตรายต่อการปฏิบัติหน้าที่
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ดี
อืม
นะครับ Good Command in English เนื่องจากว่าภาษาที่เราใช้สื่อสารในขณะบินเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนทางด้านของ Cabin Crew ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือการกำหนดคุณสมบัติของแต่ละสายการบิน อย่างเช่นถ้าบอกการบินไทยก็ถ้าเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีก็ส่วนสูงไม่น้อยกว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ค่ะ
ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีหรือสอบโทอีกได้ไม่ต่ำกว่า หกร้อยห้าสิบ คะแนนอะไรก็ว่าไป
อืม
ส่วนสายการบินอื่นเนี่ยเขาจะมีการกำหนดคุณสมบัติยังไงก็เป็นเรื่องของทางสายการบินอีกครั้งอีกที
อ๋อนั้นๆไปเพิ่มเติมที่บอกว่าสี่ปีเรียนอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ สี่ปี
คร่าวๆอืม
เรียนอะไรบ้างนะครับในปีที่หนึ่งเนี่ยจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานวิชาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ทั้งหมดนะฮะพอเริ่มต้นปีที่สองเทอมที่สองก็จะเริ่มเรียนเกี่ยวกับสาขาวิศวกรรมศาสตร์และการบิน
ค่ะ อืม อืม
นะฮะก็จะไปเริ่มบินเครื่องบินเล็กๆนะฮะพอจบเทอมที่สองเสร็จก็จะได้
ค่ะ
license เครื่องบินหนึ่งใบเรียกว่า
อืม
พี พี แอล license
ค่ะ
เป็น private pilot license ก็คือถ้ามีเงินพวกเนี้ยเดินไปซื้อเครื่องบินมาลำนึง
เดินไปซื้อมาเลย
นะฮะเดินซื้อเครื่องบินมาลำหนึ่ง
ค่ะ
ขึ้นไปบิน แต่มีข้อแม้ว่าอากาศต้องดี
ค่ะ อ่า
นะฮะ อากาศต้องดีไม่ต่ำกว่ากี่กิโลเมตร ขึ้นไปบินได้
อืม
กลับมาลงได้
ค่ะ
บินไปเที่ยวใกล้ๆไม่ไกลมากได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นพอจบปีสองเสร็จแล้วปีที่สามก็ยังคงเรียนวิชาเกี่ยวกับทางเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์ต่อพร้อมกับฝึกบินไปด้วย
ค่ะ อืม อืม
นะครับ พร้อมกับเรียนความรู้เกี่ยวกับด้านการบินไปด้วย เราก็เริ่มเรียนเรื่องของ ไอ อาร์ rating ก็คือ instrument rating ก็คือการเรียนเรื่องของการบินด้วยเครื่องวัดประกอบการบิน
ค่ะ อืม
จบเสร็จเรียบร้อยก็ไป
อืม
เอ็ม อี Multi Engines ก็คือเรียนเรื่องเกี่ยวกับการบินเครื่องบินที่มีมากกว่าหนึ่งเครื่องยนต์
ค่ะ อื
นะฮะ
ม
หลังจากจบ ไอ อาร์ เอ็ม อี แล้วเนี่ยก็จะหยุด เราจะแบ่งเป็นโมดูลเป็นเฟส เป็นเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง เฟสที่สาม
ค่ะ
เฟสที่สี่
อืม
หนึ่ง สองเนี่ยก็เป็น core flying กับ base
ค่ะ
flying นะฮะ
อืม
จบเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเริ่มที่ intermediate กับ advanced
อืม อืม
ซึ่ง intermediate กับ advanced เนี่ยจะทำในบริษัทการบินไทย
อ
เหมือนเดิมคืรับ
ม
วิชาที่เรียนก็ยังคงเป็น พื้นฐานทางด้าน เป็นวิชาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
จากนั้นเราก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ Airline Transition
อืม
Knowledge เข้าไป
อืม
นะฮะเพื่อไปบินกับเครื่องบินพาณิชย์ขนาดใหญ่
อืม
ทำการบินระหว่างประเทศในประเทศระหว่างประเทศข้ามทวีปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ทำการฝึกในเครื่องบินจำลอง Simulator
ค่ะ
ในเฟสที่ สี่ Advanced Phase ก็เหมือนกัน
ค่ะ
จนกระทั่งจบ จบอเสร็จเรียบร้อยก็มีการเช็ค ก็เหมือนกับการสอบทั่วๆไปครับ
อืม
เรียนวิชาอะไรก็สอบวิชานั้น
อืม
การบินก็เหมือนกัน เรียนอะไรเสร็จก็สอบวิชานั้น
อืม
จนสุดท้าย
อืม
บินเสร็จเรียบร้อย จะได้ license ก็สอบเหมือนกัน
ค่ะ
จบออกมาก็ได้ ปริญญาตรีหนึ่งใบกับใบขับขี่เครื่องบินอีกหนึ่งใบ
อืม อืมหืมน่าสนใจไหมคะ
ค่ะจริงๆอยากเชิญชวนค่ะถ้าบอกว่าคุณผู้ชมชมอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือเป็นบุตรหลานเนี่ยอันนี้เป็นอาชีพในฝันเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะของคนไทยนะคะแต่เป็นอาชีพในฝันของคนทั้งโลกเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่ามาเรียนที่สถาบันนี้เนี่ยดิฉันรับรองไม่มีวันตกงาน
นั่นน่ะสิ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม อืมเพราะดูดูจากความต้องการที่เมื่อกี้กัปตันบอกแล้วนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ว่าคือคือไม่อยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
อาชีพนักบินเนี่ยเป็นเป็นเหมือนฉันแหมไม่อยากเรียกเป็นสินค้านะคะกัปตันแต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออก
อ่ะ อืม
ค่ะเพราะว่าสายการบินต่างชาติเนี่ยจะมาซื้อตัวกัปตันและลูกเรือเราด้วยนะคะไปทำงานในสายการบินต่างชาติอยู่อย่างตลอดเวลา
ค่ะ อ้าวงั้นแสดงว่าประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่า
เรามีชื่อมากเลยค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ศักยภาพด้านการเรียนการสอนเรื่องการบินนี่
โอ้ที่สุดแล้วค่ะ ค่ะในอาเซียนเนี่ยที่ไทยอันดับหนึ่ง
อืมตรงนี้กรมก็สนับสนุนเต็มที่มีนโยบายยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ เต็มที่ค่ะ ก็ก็เนี่ยแหละค่ะเราเราจะช่วยกันในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์
ค่ะ
นะคะแล้วก็พยายามที่จะหาลู่ทางทางการตลาดที่จะเข้ามาช่วยค่ะก็ทูตพาณิชย์ของเราก็จะช่วยหา
อืม
business matching ให้
มาทิ้งให้อืมค่ะอ่ะในวันงาน
ค่ะ
เราจะไปเจออะไรเป็นไฮไลท์ไหมคะ
เจออะไรเป็นไฮไลท์
ได้นั่งได้นั่งเครื่องบินไหมคะ
เอ่อนั่งเครื่องบินคงไม่ได้นั่งนะครับ
โอ้ยยกมาเลย
ก็ในงานก็เรา จัดรูปแบบของของการออกงานเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะของการนำเอาการฝึกอบรมกับการศึกษาเข้ามาร่วมกัน
ค่ะ อืม
บูธเราทั้งหมดเปิดเป็นบูธกว้าง สิบสอง สิบสอง บล็อกนะฮะใน
ค่ะ
สิบสอง บล็อกเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
อืม
การบินไทย
อืม
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
อืม
แล้วก็โรงเรียนการบินนครพนม
ค่ะ
รวมอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ค่ะ
นะฮะถ้าถามว่าอะไรที่เป็นไฮไลท์ด้วยความที่เรามองว่าคนที่จบจากโรงเรียนเราไปแล้วเนี่ยอย่างที่ที่เรียนให้ทราบว่าไม่ไม่ได้การันตี
อืม
job ก็คือไม่ทราบว่าจะหางานได้หรือเปล่าแต่มองเทรนด์แล้วเนี่ยมองแนวโน้มมันน่าจะหาได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยเชิญบริษัทบริษัทหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ชื่อว่า Symbiotics มาจากอังกฤษ
อืม
ซึ่ง Symbiotics เนี่ยเป็นบริษัทที่รับ
อืม
recruit ก็คือทำการ
อืม
จัดหานักบินให้กับสายการบิน
อืม
Air Asia กับ
ค่ะ
อีกหลาย ๆที่นะครับ
อืม
Symbiotics ก็จะมีเครื่องมือในการวัดความถนัดว่า
ค่ะ
คนหนึ่งคนเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะประประกอบอาชีพนี้หรือเปล่านะครับ
อืม
ก็สามารถช่วยได้ว่าถ้าเรามาทดสอบกับเขาแล้วเนี่ยว่า เอ๊ะ มีความถนัดนะ
อืม
มีแนวโน้มว่าจะเป็นนักบินที่ดีได้
อืม
พอเราได้รับข้อมูลนี้เสร็จแล้ว เราก็เอาไปประกอบการตัดสินใจว่า โอเค เราเรียนกันแล้วกัน เพราะว่าในเมื่อเราบอกแล้วว่า
อืม
เราดูแล้วว่าคุณสมบัติเราเนี่ยเหมาะสมที่เป็นนักบิน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรียนจบไปแล้วเนี่ยไปสอบกับที่ไหนเนี่ย เวลาเขาวัดผลแบบนี้เราก็น่าจะผ่าน
อื
ถูกไหมฮะ
ม
ก็ทำให้โอกาส
มั่นใจขึ้นอ่า
ถูกต้องครับ โอกาสหางานได้ก็มากขึ้น
ค่ะ
โอกาสที่จะสำเร็จในการเรียนก็มากขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ โอ้เยี่ยมเลยอืม
ในขณะเดียวกันถ้าไม่ผ่าน ก็อาจจะพักไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วลองมาทดสอบใหม่ทีหลัง
อ๋อ
แล้วความมั่นใจเมื่อไหร่ค่อยไปเรียน
ค่ะ อ๋อ ไปทดสอบที่งานนี้ได้
ใช่ครับ
นะคะอ่ะคุณเคสขาน่าสนใจหมดเลยทั้งอาหารทั้งการบินเนี่ยค่ะ เห็นว่ามีอย่างอื่นอีก
ค่ะ มีอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะก็จะมีนอกจากเรื่องอาหารนะคะก็จะมีโรงเรียนที่จะสอนเรื่องของมวยไทยนะคะ
ค่ะ ศิลปะเราเนี่ยนะคะอืม
ค่ะโอ้ไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้กลายเป็นศิลปะเขาเรียกว่า martial art top hit ของโลกเช่นเดียวกันค่ะ
อืม อ๋อ
ว่าดิฉันก็ได้มีโอกาสไปดูงานหลายๆประเทศเนี่ยนะคะก็พบว่าชาวต่างชาติสนใจมาเรียนมวยไทยแล้วก็เหมือนเป็นเอ่อเรียกว่าสุดยอดเมื่อเขาจบหลักสูตรในประเทศของเขาแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาเรียนที่เมืองไทยให้ได้เพื่อ
ค่ะ อืม อืม
เพื่อเหมือนแบบมาเรียนกับครูต้นตำรับอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีหลักสูตรสอนภาษา
ค่ะ
นะคะแล้วก็หลักสูตรอื่นๆนะคะมากมายทีเดียวเพราะนั้นก็อยากให้คุณผู้ชมไปเยี่ยมชมกันนะคะในงาน
อืม
Thailand International Education Expo นะคะปีนี้เราจัดเป็นปีที่แปดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อจากงานที่เราเรียกว่า Exhibition เนี่ยเป็น Expo ต้องไปดู
อืม เป็นเอ็กซ์โปแสดงว่าใหญ่ใหญ่ขึ้นมากอืม
ต้องไปดูว่ามันใหญ่ขึ้นอย่างไรนะคะแล้วก็เน้นในนามของกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยอยากจะพูดด้วยความมั่นใจว่าเราเราเคลมแล้วล่ะค่ะเราบอกทั่วโลกแล้วล่ะค่ะว่าเราเป็นศูนย์กลางทางด้านการศึกษาในอาเซียน
ค่ะ ค่ะ อืม อื
นะคะเน้นอยากจะให้มองไกลไปอีกนิดนึงด้วยก็คือว่า
ม ค่ะ
ในปี ห้าแปด นะคะหรือว่า สองพันสิบห้า เนี่ยอาเซียนของเราจะรวมเป็นประชาคม
อ๋อ
เศรษฐกิจอาเซียนนะคะนั่นแปลว่าอะไร
ค่ะ
นั่นแปลว่าทั้งสินค้าบริการแรงงานและเงินทุนนะคะก็จะเคลื่อนเคลื่อนไหวกันได้อย่างอิสระภายใน
ค่ะ
สิบประเทศทีนี้มาพูดถึงเรื่องของแรงงานนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ดิฉัน forecast เลยว่าก็จะมีความต้องการแรงงานที่หลากหลายและแรงงานที่พูดนี้หมายถึงแรงงานที่มี
อืม
skill
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่านักเรียนในประเทศอาเซียนเนี่ยก็จะมองประเทศไทยนี่แหละค่ะว่าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ใครอยากจะเรียนอะไรไม่ว่าจะเรียนเพื่ออาชีพหรือว่าเรียนเพื่อเป็น hobby เนี่ยนะคะก็จะต้องมาเรียนที่ประเทศไทยเพราะเรามีหลักสูตรรองรับหลากหลายทีเดียวค่ะ
ค่ะ อืม หลากหลายแสดงว่าทุกมิติการศึกษา
ใช่ค่ะ
รวมอยู่ที่งานนี้คุณเคขาย้ำวันเวลาอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะเราเปิด
ค่ะ
สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ
อื ม
ไม่อยากให้ไปจริงๆไปทุกวันได้ก็ดีนะคะ <laughs> เพราะว่าภายในงานเนี่ยนอกจากจะได้พบกับคูหาของสถาบันต่างๆนะคะสองร้อยสี่
ค่ะ
คูหาแล้วเนี่ยในงานก็ยังมีการมีการเสวนานะคะในหัวข้อที่ที่น่าสำคัญหลากหลายนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการสาธิตการทำอาหารแล้วก็ยังมีการประกวดสปีชนะคะภาษาอังกฤษขืองของเด็กๆด้วยนะคะน่าไปดูว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยเราเก่งภาษาอังกฤษขนาดไหนแล้วค่ะ
อืม อ ม ค่ะ ค่ะ อืมก็คือได้ทั้งข้อมูลการศึกษาได้ทั้งกิจกรรมร่วมสนุกมากมายได้ชิมอาหารอร่อยๆด้วยได้พบกับกัปตันหล่อๆด้วยอ่า
ค่ะ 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 ใช่แล้ว
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะต้องอย่างแรกต้องขอบคุณกัปตันก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสมาร่วมพูดคุยกับเราและที่สำคัญค่ะวันนี้โต้โผงานนี้ค่ะไม่ไปไม่ได้นะต้องขอบคุณคุณเนตรปิยามากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ พลาดไม่ได้นะคะเมื่อกี้ย้ำไปแล้วนะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นะคะพฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ถ้าไปไม่ถูกไงโทรถามอะไรกันก่อนเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้เนาะวันนี้เราสามคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ